สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาเพิ่มมูลค่าขนมเกี๊ยวโกะซาวครีมครับเพื่อนๆนี่ครับ ขนมปังเกี๊ยวโกะครับเพื่อนๆเราจะมาเพิ่มมูลค่าเป็นขนมหอยอ้าครับเพื่อนๆเรามาดูวัตถุดิบและอุปกรณ์ของเรากันเลยครับ เราก็จะมีนี่ครับ ขนมเกี๊ยวโกะชาวครับเพื่อนๆสี่กิโลครับผมซื้อมาสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม แล้วก็จะมีถุงครับเพื่อนๆถุงขนาดผมจะขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีสตรอเบอรี่กวนครับเพื่อนๆผมซื้อมาแปดสิบห้าบาทครับแต่ว่ามันจะมีหลายราคาอยู่นะครับเพื่อนๆอันนี้น่าจะเป็นเกรดดีอยู่ครับราคามันแพงหน่อยครับแปดสิบห้าบาทครับเพื่อนๆแล้วผมก็จะใช้ถ้วยกับช้อนนี้ครับเพื่อนๆเรามาลงมือทำกันเลยครับเราจะไปขายห่อละห้าบาทครับเพื่อนๆ เรามาใส่ไส้สตรอเบอรี่กวนกันเลยครับเพื่อนๆเราจะทำเป็นลูกแบบนี้นะครับเพื่อนๆเท่านิ้วก้อยนิ้วนิ้วก้อยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับ ปั้นเป็นรูปกลมๆนะครับ แล้วก็แปะ แล้วก็เอาขนมเกี๊ยวโกะของเรานี้สองชิ้นนะครับ แปะแบบนี้ครับ กดลงครับ เพื่อนๆจะใส่มากใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเราจะทำเป็นรูปหอยแบบนี้ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆขนมหอยอ้าครับเพิ่มมูลค่าครับผมเพิ่มมูลค่าของขนมครับเพื่อนๆทำไปขายห่อละห้าบาทได้เลยครับเดี๋ยวเราจะมาแพ็คถุงกันครับผม จากที่เราเอาขนมเกี๊ยวโกะซาวของเรามาใส่สตรอเบอรี่กวนก็จะกลายเป็นขนมหอยอ้าเดียวครับเพื่อนๆจากนั้นเราจะมาใส่ถุงกันเลยครับเพื่อนๆ เราจะใส่ถุงแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆถุงหนึ่งเราจะใส่อยู่ห้าชิ้นนะครับผม เราก็เย็บแม็กได้เลยครับเพื่อนๆพับพับ เพื่อนๆไปเอากระดาษชื่อร้านของเพื่อนๆมาแปะตรงนี้แล้วก็เย็บ ปั๊บ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ เราจะไปขายห่อละห้าบาทครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆขนมหอยอ้าครับผมเพื่อนๆลองไปทำขายดูได้นะครับทำง่ายๆขายชิ้นละห้าบาทครับผมเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะมีไอเดียดีๆในการทำขนมแบบง่ายๆสามารถนำไปทำขายได้เลยครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ